อ๋อมาสอน
เฮนชิน ชุบก็ จำ ดิโคไรส์
เฮ้ย
แต่วตูตูเตียว แปลงร่างนานสุดเลยนะ
เปิดก่อนได้เปรียบ
โอ้หนีเลยครับรออะไรโอ้
เปิดภาพสุดท้ายเลย
ย เฮ้ยรีบไปไหนพี่มันต้องปิดฉากไว้เหรอ
ไปไหนจ๊ะ
ได้
นี่อ่ะโดนส้นตีนพิฆาต
เออ
เจอพ่อมด
ค้างแล้วค้างแล้วค้าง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 
เจอพ่อมดหน่อย
ค้าง ค้าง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 
ดีเฟนโต
ไปไหนจ้าคุณสวย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยใครมา นี่เป็นซุ่มเก็บศิลวันมาแล้วเอ้ยว่ะ
ว้า
โอ้ชิบหาย
ตาย
โอ้
โอ้ย
ตายดิ
โห
ใครมัน
ฮาคิ
จอก มาที่ราชันเลย
นี่ไง นี่ไง
มั่วเอามั่วเลย
ไม่
ไอ้นี่มันเหลือ
ไม่ให้ไปหรอกนะไม่ให้ไป
ตายตายหมด
นี่ กูว่าพลัง
ว้า
กูว่าพลังพวกมึงเวอร์เกินไปว่ะเวอร์เกินก็ที่เจ้าป่ามันจะเอาอยู่
ตัวพี่นิดโอ้ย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 
ตายก่อน ไอ้อะ
ดักเกิดแบบนี้ดักเกิดกันแล้ว
ตาย หมดไรคาอ้วน
โอ้ย
ตายตาย
เฮ้ย
แกเป็นใคร
แกเป็นใคร
เฮนชิน เฮนชินดิ
เจ๊ มีการเดียวด้วยว่ะ
เฮนไต เฮ้อดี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 เขต
ตายซะดีเคด
โอ้ยโอ้ย พี่
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกระโปงเออ โอ้ยมาเลยได้ผ่านทางมาจะตายแล้วพี่
พี่ก็จะตายแล้วเนี่ยโดนอะไรไม่รู้เนี่ย skill เนี่ย
โอ้ยก็จะตายเหมือนตอนที่ไปสู้กับโอมาจิโอพี่จะตายเหมือนตอนไปสู้กับโอมาจิโออ่ะ
พี่
พี่เขาแม่งจะแปลงร่างเฮ้ยมึงอะ
ผม พี่เดี๋ยวผมแปลงร่างให้ผมดูเอ้ยพี่
เฮ้ย
เอาเลย
มันเป็นมาไรเดอร์ไฟเวอร์ชัน 20 ปีพี่
เดี๋ยวเพิ่งพี่ลองคุณแปลงร่างก่อน ต้อง
มันชื่อว่าเน็กไฟ
รอความ พี่มาดูครับ
อ่ะพร้อมกัน
ได้เลยได้เลย
ตามมันนะดู
พี่
ดูมันจะแปลงร่างโหดนะพี่ดูดิ
อ่ะพี่แปลงก็เลยเดี๋ยวผมแปลงตาม
ได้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 
มันชื่อว่า Next Fight เว้ยพี่คือมันเป็นเวอร์ชั่นไฟแบบ20 ปีข้างหน้านะ
เออได้
อ่านี่ผมจะแปลงร่างแล้วนะพี่
เออโอเค
แป๊บนึง
แปลงร่างเลยเอ้ยสถานที่นั้นมันต้องคำสาปไม่เหรอ
อุ้ยอุ้ยแปลงร่างแล้วแปลงร่างแล้ว
เฮ้ย
แปลงร่างแล้ว
เอาตายเลย เฮ้ยรับพลังไม่ไหวตายห่าเลย
เอาเจ้าไม่ใช่ผู้ถูกเลือก ข้าจะให้พลังความมืดให้กับเจ้า
เฮ้ยเฮ้ยแบล็คโฮ โอ้ยแบล็คโฮ
ทำได้เลย
โอ้ยไปเลย
แต่ข้าจะเลือกเจ้าข้าจะให้พลังความมืดให้กับเจ้า จะดีไปไหน
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาเว้ยไม่เอา
ข้าให้พลังความมืดกับเจ้าแล้ว
ไม่เอาไม่เอา มันจะตายแล้ว
นี่
ว้า
เออ
เฮ้ยพวกเราพูดเดียวกันปะวะ
พวกเดียวกันดิ
เออเตะแม่งเลย
มึงก็สั่นเสริญกูอยู่ทุกวันไอ้เหี้ยไม่ใช่พวกเดียวกันก็ว่าละ
ทร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันทรยศแล้ว
เหี้ย จงสั่นเสริญกูแต่ไม่รู้
เฮ้ย จงสรรเสริญให้ราชาแค่อะไรเนี่ยโอ้สรรเสริญโอ้สรรเสริญ
ราชาโจรสลัด โทโรเจอร์
โอ้โอ้สรรเสริญโอ้สรรเสริญโอ้
เฮ้ยสีดำอะจริงอะผมเหมือนเคยไปดูในไหนอะโฟร์ฟันป่ะเขาบอกว่าแม่งแบบมีพลังหมัดเป็นร้อยตันอะแต่ต่อยไรเดอร์ดีเคดล้างคนแค่เลือดซิบซิบ
โคตรเหี้ยเลยอะ หมัด100 ตันเหรอกระดูกแม่งหักไปแล้วอย่างเงี้ย
พี่ก้องพี่ก้องพี่ยังไม่เคยเจอตัวนี้ใช่ไหม
พี่ก้อง
นี่ไง
เออพี่ก้องแล้ว
ดูดูดู
เตะพี่ก้องก่อนแรกเลย
เฮ้ยอะไรอะไรอะไร
อย่า
รู้จัก Kamen Rider มิรันหรือเปล่า
อย่าดูถูกร่างมืดอย่าดูถูกร่างมืด อย่าดูถูก
แล้วไงอะ
เฮ้ย
ร่างมืด
เฮ้ย
โอ้ยร่างนิโกพี่
เดี๋ยวเจอของผมยิ่งกว่านี้อีกแปลงร่าง
ไม่ได้เดิน
โอ้ย
โคตรเบียวเลย
เข้าทีมกันเข้าไปเดี๋ยวกู
พี่บอกเลยไม่ได้เดินบอกเลยแค่เนี้ย
ผมเอาจริงแล้วพี่
ไม่ได้เดินหรอก
นี่นี่นี่
โอ้ย
โอ้ยโอ้
เจ้า
ยโอ้ย
นี่ไง
ไอ้กระตุกไม่หยุดเลยเพื่อนโอ้โหกระตุกยิ่งหายเลย
นี่ไงใครผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด
เฟรมเรทแม่งตกเป็นศูนย์เลยอ่ะ
ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดจะอยู่รอดได้
ไอ้ มา เอาได้ได้
นี่ไง ฟาด
โอ้โห
Cool
พี่
นี่ไงร่างมืด
ใจเย็นใจเย็น โอ้โห โอ้โหอะไรวะ วิ เฮ้ยนี่ตัวอวยผมเลยนะพี่พี่ทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะมาเอาไหมพี่
ใครเก็บสเต็งโดนกูแน่
ฉันน่ะ
โอ้ยไอ้กลัวไม่ใช่ละไอ้โกจอย คิดว่าใครอ่ะเพื่อน
นี่ตูม
นี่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 พี่เปิดตัวเลยอะนี่นี่ อยู่นี่นะอยู่นี่นะ
มูลาสกี้
ว้า
โอ้โหเสียงนี่มาตั้งแต่ไกล
อะไรอะแปลงร่างเป็นตัวอะไรอะ
เดี๋ยวก็รู้ตัวที่นี่
เฮ้ย คือเชี่ย
โดน
ตัวไม่เหรอ
ไม่ได้ตัวใหม่เป็นตัว
อ๋อ
ร่างสอง
โอ้โหไอ้
<laughs>
เซโร่วัน
เขาเรียกว่าอาร์ควันต่างหากแล้ว
เอออาร์ควัน
บ่นอะไร
นี่ไง
ลืมเลยลืมเลย
อาร์ควัน
มันอาบวัน
เกม เอ้าไอ้จากเกมดีจัดเมาส์บัก
ว้าวโดนว้าว
นี่เดี๋ยวพี่ช่วยเดี๋ยวพี่ช่วยเดี๋ยวพี่ช่วย
พี่ปล่อยฮาคิราชันหรือไงพี่ผมจะตายแล้วพี่
นี่ไงพี่ช่วยแล้วพี่ช่วยแล้ว
ช่วย
ช่วยไปให้กัน ช่วยไปกันด้วยกันให้หมดไง
ตายห่าหมดแล้ว
นี่ไงเดี๋ยวพี่ส่งให้ทุกคนเลย ได้ทุกคนต้องได้
แม่งสุดยอดมากเลยว่ะ
ทุกคนต้องเท่าเทียมกัน
ชิบหายละมาบักเอาใหม่
มึงไม่เท่าเทียม พี่เล่นตัวอะไรวะน่ะตัวอะไร
พี่แจกความเท่าเทียมให้แล้วไงนี่ไงแจกความเท่าเทียมให้น้อง
โอ้นั่นความเทียมมือ โอ้ พี่คาบูโตะ ล้มแล้วพี่ มันนวมแล้วนะมันน่วมแล้วพี่จะตายแล้วพี่โอ้โหจะตายแล้ว
ทุกคนต้องได้ความเท่าเทียม
โอ้ตายเลย ความเท่าเทียมอยู่ไหนครับ
ไง
ผมรีตัวไปเมื่อกี้พี่อ่า
วันเรนตุ
ผมเอาตัวนี้ดีกว่าตัวคอนเทนต์มา
ตายหมด
อันนี้ป่ะอันนี้ซีโร่วันเนี่ยโอ้ใครแม่งจำกูวะ เฮ้ย
จำ
โอ้ยมันมีแต่แก๊ง Zero One ว่ะ
<laughs> พวกแก๊งซีโรวัน
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนไฟเรนโตเตรียม
โอ้โหโห
คนตายกันทั้งหมด
พิชช็อต
ใครมานั่งรถอะไรเนี่ย
ความเท่าเทียม
ใครมานั่งรถอะไรวะขอซ้อนด้วยดิไปเว้ย
อยู่ไหนวะ
ไปเว้ยไปเว้ยไปเว้ยไปด้วยกัน
นี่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  ตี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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วอชโหมดปุ๊บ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 
เฮ้ยใครซ้อนอ่ะใครซ้อนแล้วมาต่อยอะไรเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ผมเองพี่ผมใครสัก
ผมอาร์ควันพี่
แป๊บแป๊บแป๊บ
แต่แม่งจะกลายเป็นอาร์วันละ
พี่ไม่รู้เรื่องแล้วตอนนี้โดนใครไม่รู้ใส่กันแบบมั่วซั่วนั่นนะ
บอสโหมด
ดักเกิดดักเกิดแบบเนี้ยแบบนี้ต้องดักเกิดอะ ไม่ให้เดินไม่ให้เดินแบบนี้ไม่ให้เดิน
นี่
แบบนี้ไม่ให้เดิน
พี่ผมแม่งแบ็คแฟตใส่เลย
โอ้ชิตชิต
พี่ผมขับรถไปด้วยต่อยไปด้วยโคตรโหดเลยพี่
อยู่ไหนวะเนี่ย
โอ้ยต้องเมาส์บักอ๋อเออไปกดชิปล็อกไอ้ห่าเอ้ย
Zero One มีกี่ตัวเนี่ยแม่ตอนเนี้ย